Welcome back Car Clarity วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจและถูกถามเข้ามามากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของเครื่องบินขับไล่ที่ประเทศไทยมีใช้งานอยู่ในปัจจุบัน สมรรถนะที่แท้จริงเป็นอย่างไรราคาแพงแค่ไหนและคุ้มค่ากับงบประมาณการป้องกันประเทศหรือไม่ เวลาพูดถึงเครื่องบินขับไล่เราไม่ได้พูดถึงแค่เครื่องบินธรรมดา แต่เรากำลังพูดถึงพลังอำนาจทางทหาร ความเร็วเทคโนโลยีสมัยใหม่อาวุธที่ล้ำสมัยและสิ่งสำคัญที่สุดคือการหาสมดุลระหว่างสมรรถนะกับราคา ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในชาติที่พยายามรักษากองทัพอากาศให้มีความทันสมัย และเครื่องบินที่ไทยเลือกก็มีเรื่องราวน่าสนใจที่ต้องเล่า เริ่มจาก Saab JAS สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินขับไล่จากสวีเดนที่ถือเป็นหัวใจ เอ็นทัพอากาศไทยไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ใช้ Gripen ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่แตกต่างและคุ้มค่า Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ใช้งบประมาณในการดูแลรักษาต่ำแต่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงสุดมันสามารถทำความเร็วได้ถึงแมทสองระยะปฏิบัติการประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตร ถ้ามีถังเชื้อเพลิงเสริม ติดตั้งเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย รองรับอาวุธหลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีที่แม่นยำราคาต่อเครื่องอยู่ที่ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้ Gripen น่าสนใจกว่าคือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินที่ต่ำมาก ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ถือว่าถูกที่สุดในบรรดาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไทยเลือก Gripen มาเป็นกำลังหลัก อีกหนึ่งกำลังรบสำคัญคือ เอฟ สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกา ไทยใช้ เอฟ สิบหก มาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และได้รับการปรับปรุงมาตลอดจนถึงปัจจุบัน เอฟ สิบหก มีชื่อเสียงเรื่องความคล่องตัว ความเร็วเกินแมทสอง และความสามารถในการติดตั้งระบบตรวจการและอาวุธขั้นสูง ราคาซื้อใหม่อาจอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่เมื่อรวมระบบอิเล็กทรอนิกส์ อาวุธและการอัปเกรดตัวเลขก็สูงขึ้นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินอยู่ที่ราว เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ แม้จะแพงกว่า Gripen แต่ เอฟ สิบหก เป็นเครื่องที่พิสูจน์แล้วในสนามรบทั่วโลก ความน่าเชื่อถือและความแข็งแกร่งคือสิ่งที่ยังทำให้มันเป็นกำลังหลักของกองทัพไทย ในอีกด้านไทยยังคงมีเครื่อง เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ ของ Northrop ที่ใช้งานมานานแม้จะเก่าแต่ก็ได้รับการอัปเกรดเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่หรือการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ เอฟ ห้า เล็กกว่าและไม่ทรงพลังเท่ากับ Gripen หรือ เอฟ สิบหก แต่ราคาถูกกว่ามากเดิมที เอฟ ห้า ราคาแค่ สองถึงสาม ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแม้จะมีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาต่ำกว่า แต่ข้อจำกัดด้านสมรรถนะทำให้มันถูกใช้ในภารกิจรองเป็นหลัก อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นเครื่องที่ช่วยลดภาระของเครื่องบินหลักได้ เมื่อเราพูดถึงสมรรถนะเราไม่ได้ดูแค่ความเร็วหรืออาวุธ แต่ต้องดูระบบเรดาร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Gripen ใช้เรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และยังสามารถทำงานร่วมกับระบบของ เอ็น เอ ที โอ ได้อย่างดีส่วน เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ๆที่ได้รับการปรับปรุงติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่มีระยะตรวจจับไกลขึ้น และต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีกว่า เทคโนโลยีเหล่านี้มีความสำคัญมาก เพราะการรบสมัยใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการบินเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการมองเห็นก่อนและป้องกันตัวเองจากสงครามไซเบอร์และสัญญาณ ราคาจริงขององค์การมีเครื่องบินขับไล่ไม่ได้หยุดแค่ค่าตัวเครื่อง เพราะต้องรวมถึงอาวุธอะไหล่การฝึกนักบินการซ่อมบำรุงระยะยาวและเครื่องมือสนับสนุนภาคพื้นดิน เช่นตอนไทยซื้อ Gripen ไทยได้รับเครื่องซับสามร้อยสี่สิบสำหรับเตือนภัยล่วงหน้ามาพร้อมกัน รวมถึงอะไหล่และการฝึกทำให้โครงการนี้มีราคาสูงกว่าการซื้อเครื่องเปล่าๆหลายเท่าเช่นเดียวกับ เอฟ สิบหก การอัปเกรดแต่ละครั้งต้องใช้เงินจำนวนมาก และต้องทำต่อเนื่องเพื่อให้เครื่องยังคงสู้กับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีข่าวว่าประเทศไทยสนใจ เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่จากสหรัฐอเมริกา แต่ติดปัญหาคือราคาแพงมากอยู่ที่ราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินสูงกว่า สามหมื่น ดอลลาร์สำหรับไทยที่มีงบจำกัดและยังต้องใช้เงินในด้านอื่นๆอีกมากการซื้อ เอฟ สามสิบห้า อาจไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นจริงในตอนนี้ ถึงแม้มันจะมีสมรรถนะสูงมากก็ตาม หากมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เราจะเห็นการแข่งขันชัดเจนสิงคโปร์มี เอฟ สิบห้า เอส จี และกำลังจะได้ เอฟ สามสิบห้า เวียดนามใช้ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ จากรัสเซียมาเลเซียมี เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม และ เอฟ เอ สิบแปด อินโดนีเซียก็เพิ่งทำสัญญาซื้อราเฟลจากฝรั่งเศสและสนใจ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จากสหรัฐอเมริกาดังนั้นไทยต้องรักษาความสามารถทางอากาศให้สมดุลกับภูมิภาคและปกป้องอธิปไตย สมรรถนะอีกอย่างที่ต้องพิจารณาคือความสามารถรอบด้าน เครื่องบินสมัยใหม่ไม่ได้ทำได้แค่สู้รบอากาศสู่อากาศ แต่ยังต้องโจมตีภาคพื้นตรวจการและทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย Gripen ถูกออกแบบมาให้ทำภารกิจได้ครบทุกแบบ ส่วน เอฟ สิบหก ก็มีความสามารถใกล้เคียงขณะที่ เอฟ ห้า ถูกจำกัดมากกว่าการอัปเกรด จึงเป็นวิธีที่ทำให้เครื่องรุ่นเก่ายังพอทำหน้าที่ได้ อีกสิ่งที่สำคัญคือการฝึกนักบิน เครื่องบินจะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ถ้านักบินไม่ชำนาญ กองทัพไทยลงทุนในการฝึกนักบินอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศและร่วมกับพันธมิตรต่างชาติ รวมถึงใช้ซิมูเลเตอร์และเข้าร่วมการซ้อมรบระหว่างประเทศ สิ่งเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่แต่มีผลโดยตรงต่อสมรรถนะของกองทัพเมื่อมองไปข้างหน้า ไทยจะยังคงต้องหาสมดุลระหว่างสมรรถนะกับราคา Gripen ยังคงเป็นกำลังหลักและ เอฟ สิบหก ก็จะได้รับการอัปเกรดต่อไปส่วน เอฟ ห้า คงทยอยปลดประจำการและนี่จะเป็นเวลาที่ไทยต้องตัดสินใจว่าจะซื้อ Gripen เพิ่มหรือหันไปหาเครื่องแบบอื่น การตัดสินใจนี้ไม่เพียงขึ้นอยู่กับงบประมาณ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศและยุทธศาสตร์ความมั่นคงในระยะยาวทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเครื่องบินขับไล่ที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบัน Gripen โดดเด่นเรื่องคุ้มค่าและเทคโนโลยี เอฟ สิบหก แข็งแกร่งและเชื่อถือได้แม้จะมีต้นทุนสูงกว่า ส่วน เอฟ ห้า คือกำลังเสริมราคาถูกที่ยังทำงานได้บ้างเมื่อจำเป็น ทุกทางเลือกคือการชั่งน้ำหนักระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุนจริงๆ และนี่คือเรื่องราวที่ทำให้กองทัพอากาศไทยน่าติดตามที่สุดในภูมิภาคอาเซียน